คว้าโอกาสรับรายได้สม่ำเสมอในวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงด้วย K G D Bond โลกกำลังเปลี่ยนและวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงยังคงอยู่ นักลงทุนอย่างเราจะคว้าโอกาสจากสินทรัพย์ไหนได้บ้าง มาหาคำตอบพร้อมอัปเดตมุมมองจากคุณสุธีวัน พงษ์ธราธิก KAsset Investment Expert ไปพร้อมกันเลย อย่างที่เรารู้กันว่าเมื่อเข้าสู่ยุคดอกเบี้ยขาลง สินทรัพย์อย่างตราสารหนี้มักจะได้ประโยชน์ในแง่ของราคาที่มีแนวโน้มปรับตัวขึ้น ประกอบกับสถานการณ์ความไม่แน่นอนต่างๆ ทางนโยบายการค้าของสหรัฐทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะโตถดถอยเหลือเพียง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ก็จะยิ่งส่งผลให้สินทรัพย์เสี่ยงเผชิญกับแรงกดดันมากขึ้น เมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่จะช่วยเสริมความมั่นคงให้พอร์ตลงทุนในระยะยาว ก็คือการกระจายการลงทุนในตราสารหนี้ที่หลากหลาย หากใครกำลังมองหาทางเลือกการลงทุนในตราสารหนี้ ทาง KAsset ก็มีกองทุน K G D Bond ที่เหมาะแก่การเก็บเข้าพอร์ตในช่วงเวลานี้ โดยจะเน้นลงทุนตราสารหนี้ที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้สม่ำเสมอ กระจายลงทุนในหลายประเทศทั่วโลก พร้อมมีการปรับพอร์ตอย่างยืดหยุ่นตามสภาวะตลาด สำหรับตราสารหนี้ที่เข้าไปลงทุน ตัวอย่างเช่น พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหนึ่งในภูมิภาคที่ให้ผลตอบแทนสูงเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ ตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อบ้านเป็นหลักประกัน ออกโดยหน่วยงานรัฐของสหรัฐ ตราสารหนี้เอกชน โดยเฉพาะตราสารหนี้ไม่ด้อยสิทธิ์ของสถาบันการเงิน หรือตราสารหนี้ในตลาดเกิดใหม่ที่มีพื้นฐานดีและให้ผลตอบแทนสูงเป็นต้น ซึ่งวันนี้คุณสุธีวัน พงษ์ธราธิก fund guru จากทาง KAsset ก็ได้มาแชร์มุมมองการลงทุนในตราสารหนี้ และกองทุน K G D Bond ให้ทุกคนได้นำไปประกอบการตัดสินใจลงทุน
ณ ปัจจุบันเราอยู่ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาลง กองทุนตราสารหนี้อย่างเช่นกอง K G D Bond จะได้รับประโยชน์จากเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงนี้ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา กนง.ของไทยประกาศลดดอกเบี้ยนโยบายเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ KAsset ยังคาดการณ์ว่าทางฝั่งสหรัฐเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยนโยบายอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งระหว่างนี้ยันสิ้นปี ซึ่งจะส่งผลดีต่อกองทุนประเภทตราสารหนี้ที่จะมีโอกาสทำกำไรจากราคาส่วนต่างของหลักทรัพย์ที่ได้เข้าไปลงทุน
ทำไมต้องลงทุนตราสารหนี้โลกผ่าน K G D Bond เทรนด์ดอกเบี้ยขาลงเป็นผลบวกต่อตราสารหนี้ทั่วโลก การลดดอกเบี้ยทำให้ราคาของตราสารหนี้ปรับตัวสูงขึ้น ตราสารหนี้โลกมีความผันผวนน้อยกว่าหุ้นโลกโดยเฉลี่ย และการลงทุนในตราสารหนี้จะช่วย diversify พอร์ตการลงทุน โดยเฉพาะในสภาวะที่ตลาดกำลังเผชิญความไม่แน่นอน รวมทั้งแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง มีการกระจายลงทุนในตราสารหนี้หลากหลายประเภททั่วโลก กองทุนหลักสร้างผลตอบแทนโดดเด่น และได้ ห้า ดาว Morningstar ใช้กลยุทธ์ Securitization เพื่อแปลงเป็นหลักทรัพย์ให้มีสภาพคล่องที่สูงขึ้น มีการปรับ duration ของพอร์ตได้อย่างยืดหยุ่น เพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ตลาด สามารถรับเงินค่าขายคืนหน่วยลงทุนได้อย่างรวดเร็วแค่ T บวกสอง สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเลือกลงทุนได้ถึง สาม รูปแบบ นั่นคือ หนึ่ง เค จี ดี Bond ชนิดสะสมมูลค่า เน้นสร้างโอกาสรับผลตอบแทนในระยะยาว ด้วยการทบต้นจากรายได้ที่สะสมไว้ สอง เค จี ดี Bond ชนิด อาร์ เอ็ม เอฟ เหมาะกับผู้ที่ต้องการวางแผนเกษียณ พร้อมสิทธิ์ลดหย่อนภาษี และ สาม เค จี ดี Bond ชนิด Unhedged เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนจากตราสารหนี้ทั่วโลก พร้อมทำกำไรจากการ Unhedged อัตราแลกเปลี่ยน เริ่มต้นลงทุนได้แล้ววันนี้ ผ่านแอป K-My Funds ตัวช่วยเรื่องกองทุนแบบครบจบในแอปเดียว ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม KAsset เอาไว้นะ Fund Perspective กับ KAsset